ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขตำลาวของเซียนแปดริ้วนะคะเซียนแปดริ้วบอกว่าแนวทางของเพิ่นจะเข้า เข้าแทบทุกงวดเข้าสองโตนะคะเพิ่นบอกว่างวดที่ผ่านมานี่เข้าล่างนะคะ เข้าหาเก้าเก้าหานะคะสำหรับงวดนี้นะคะตำลาวงวดวันที่สามตุลาคมสองห้าหกแปดนะคะเซียนแปดริ้วให้มาแล้วนะคะสองตัวล้วนๆจะเป็นตัวใดไป ไปเบิ่งไปฟังไปชมนำกันเลยค่ะ
ฮัลโหลครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
อาจารย์มีแนวทางจะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญเป็นเลขตำลาวเข้ามากี่งวดแล้วคะอาจารย์
อ่าหวยลาวครับผม อ่า อ๋องวดงวดที่แล้วก็เข้ากงๆนะ
เข้าตัวไหนคะอาจารย์
เอองวดที่แล้วบอกอะไรนะเดี๋ยวก่อนลืมนะ
มัน มันออกข้างล่างเก้าห้าข้างบนออกห้าศูนย์หก
อ่าแต่ผมให้มันออกตัวกลับนะแต่ให้ไป ห้าเก้าครับ
อ๋อออกให้ห้าเก้าออกก็เข้า
อ๋อออกเก้าห้าใช่ใช่ใช่
เข้าห้าเก้า
ครับผม เก้าหางครับเข้ามันมันเข้ามาสามงวดส่วนมากจะเป็นตัวกลับอะนะ
อ๋อเข้าสามงวดเข้าตัวกลับ
แต่ อ่าแต่ไม่รู้งวดนี้จะตัวกงหรือเปล่า
มันเข้าส่วนมากเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันเข้าบนหรือเข้าล่างคะอาจารย์
หรือมันจะเข้าบนนะ
อ๋อเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นบน
เราเราเราเล่นบนแล้วกันล่างไว้หน่อยอะครับ
อ๋อเน้นบน
อ่าเน้นบนครับ
มี
วันนี้ก็มีเก้าหางเหมือนเดิมอะครับผม
มีมีสามตัวหรือมีแต่สองตัว
อ๋อสองตัวอย่างเดียวครับ
ค่ะ โอเคนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
อ่าพร้อมแล้วมีศูนย์สี่นะ
ศูนย์สี่
ศูนย์หกครับ
ศูนย์หก
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ห้าสี่
ห้าสี่
ห้าหก
ห้าหก
ห้าแปด
ห้าแปด
แปดสี่
แปดสี่
แปดหก
แปดหก
ตัวสุดท้ายแปดเจ็ดครับผม เนี่ยเล่นไปเลยบนครับเอ่อกันล่างไว้หน่อยๆเนี่ยครับ
ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดห้าสี่ห้าหกห้าแปดแปดสี่แปดหกแปดเจ็ดอาจารย์เน้นชุดไหนคะ
ครับผม อ๋อถ้าเน้นเน้นไว้สามหางอะเน้นศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดเน้นบนกันล่างใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าเน้นบนกันล่างนะเล่นบนหนักหน่อยกันล่างไม่เนี่ยหน่อยกันเผื่อโดนเราก็ไม่ขาดทุนอย่างเงี้ย
เน้นบน
ครับผม
กันล่าง
อืม
เน้นนี่เน้นตัวตรงหรือเน้นตัวกลับด้วยคะอาจารย์
อ๋อถ้าแล้วแล้วแล้วแต่พวก เอฟ ซี ก็เล่นกันนะแต่ส่วนมากที่ผมเข้ามาสามงวดมันออกตัวกลับนะ
ส่วนมากเข้าตัวกลับ
อืมออกตัวกลับแต่มันก็ไม่แน่บางทีก็ออกตัวตรง แต่เข้าแน่นอนไม่ผิดพลาดหรอก
สรุปว่าแนวทางตำราวของเซียนแปดริ้วงวดที่ผ่านมานี้เข้าห้าเก้าล่างเลขออกเก้าห้า
อ่า อ่าให้ไปห้าเก้าออกเก้าห้าใช่ไหมครับ
งวดนี้ตำราวงวดวันที่สาม ตุลาคมสองห้าหกแปดให้ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ด ห้าสี่ห้าหกห้าแปด แปดสี่แปดหกแปดเจ็ดเน้นเน้นศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดเน้นบนกันล่างนนทิยาลงถูกไหมคะอาจารย์
ครับผม อ่าถูกต้องครับผม
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ให้แนวทางวันนี้ขอ
ครับ
เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะ
อ่าไอเอฟ ซี รวยๆกันครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับเซียนแปดริ้วนะคะเพิ่นให้ แนวทางเล่านะคะ ค่ะพี่เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางตำลาวนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณานะคะเพิ่นบอกว่า เลข เก้าชุดนี่บ่หลุดนะคะบ่ค่อยหลุดแล้วก็ที่สำคัญมันเข้าโตกลับนะคะ ก็บ่เป็นหยังนะคะเข้าโตกลับ แต่ว่าเราก็ต้องคัดเอานะคะแล้วก็มั่นใจตัวใดก็ค่อยเน้นนะคะแต่ว่าเพิ่นเน้นให้แค่สามคู่นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นตำลาวของเซียนแปดริ้วนะคะ งวดวันที่สามตุลาคมสองห้าหกแปดงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นบอกว่าเขาหาเก้าเลขออกเก้าหาล่างนะคะสำหรับงวดนี้นะศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ด ห้าสี่ห้าหกห้าแปดแปดสี่แปดหกแปดเจ็ดเน้นที่ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดเน้นแถวบนนะคะเพิ่นบอกว่าเน้นบนกันล่างนะคะเป็นแนวทาง ตำลาวนะคะเราก็มาลุ้นนำกันว่าจะ มาหรือบ่มาจะใช่หรือบ่ใช่นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางตำลาวของเซียนแปดริ้วนะคะ